มิลอสโจซิสยังอยู่ในประเทศไทยนะล่าสุดผมเจอที่สนามบางกอก
ครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเฮดโค้ชที่สามารถทำงานต่อได้เลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> กับหลายต่อหลายทีมที่มีข่าว
ก็ตอนนี้ ตอนนี้เห็นมีข่าวสองสองสักสองทีมอยู่ไหมตอนนี้
อ๋อเหรอ อ่า
ได้ยินจากที่ไหนพี่อยากใส่ใจบ้างเขาเขาจะไป
ครับผม ฮะ
<laughs>
ไหนนะ
<laughs> อะไรนะครับ
เขาจะไปไหนนะ
เขาไปเอ่อที่เห็นข่าวล่าสุดก็คือ
ผม
มี
<laughs>
ไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
แถวทาง ทางเอ่อสะพาน
เขาจะขึ้นสะพานไหนดีอะ
ขึ้นสะพาน
ถ้าอยู่บางกอก
รถไฟอะไรอย่างนี้ก็อาจจะนะพี่เห็นเห็นนะ
สะพานอะไรวะ
<laughs>
ฮะสะพานรถไฟ
สะพานรถไฟคืออะไรวะเดี๋ยว
คุณโปรเกรสซีฟบอกว่ามิลอสเขาดิวกับการ
เอานี่ไม่รู้จริงหรือว่าแกล้งเนี่ย
อ๋อไม่รู้ผมผมเจอเขาที่
ทางรถไฟสายมรณะไงฮะเออสะพานเห็นมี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 ใช่
อ๋อเหรออ๋อ เห็นโค้ชทีวีตู่นะบอกพลัง
เออ
อ่ามีอยู่
การ
เดี๋ยวเรา
ใช่
อ๋อ
เราอ่านคอมเมนต์นี้ได้เลย
อ่ามีแล้วเหรอเอามีคน
อ่า
<laughs> มีแล้วมีแล้ว
ตอบแทนแล้วขอบคุณครับ
ไม่ก็ก็ผมว่าอ่านได้เพราะว่าเขาบอกว่าเห็นโค้ชทีวีก็คือตู่นั่นแหละ
ครับ
บอกพลังอ่าพลังการจะเอามิลอส
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งเราไม่ได้พูดไงเราก็พูดจาก
อ่าฮะอ่าครับ
เออ
จาก
ผม
เออที่เขาพิมพ์มา
สิ่งที่จากสิ่งอ่าเขาพิมพ์มา
ผมก็เห็นผมก็เห็นหน้าหน้าเฟซหน้าฟีดเฟซบุ๊ก
อืม ใช่ใช่
อ่
ครับ
ใช่
าแต่มิลอสน่ะคืออยู่กรุงเทพจริงๆเพราะว่าผมเห็นเขาล่าสุดอยู่ที่บางกอกนี่แหละซึ่งก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วจะไปจบอะไรยังไงที่ไหน
ครับ อืม